วันที่ สิบสี่ ช่วงเย็นนะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า ช่วงเช้านะครับ เบิกเงินของแก๊ปนะครับ เป็นของแบงก์กสิกรไม่เข้านะครับ ไม่เข้าระบบนะครับ สงสัย เอาเงินของไรเดอร์ไปหมุนนะครับผม สายไปหมุนซื้อ บี ที ซี ซื้อเหรียญประมาณนี้หรือเปล่าครับ ช่วงนั้นเหรียญกำลังขึ้นเลยครับผม เหรียญคริปโตกำลังขึ้นครับ ไรเดอร์ก็เดือดร้อนนะครับ พอตอนเย็นมาก็จะเบิก ก็ไม่มีครับ เบิกไม่ได้ครับ อย่างนี้ใจคิดว่ายังไงแล้วครับผม ถ้าไม่เอาเงินไรเดอร์ไปหมุนแล้วจะคิดว่ายังไงแล้วครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่สิบสี่ครับ กว่าเขาจะเบิกได้ครับ เป็นเช้าวันที่สิบห้านะครับ ประมาณเจ็ดโมงนะครับ ของผมก็โดนไปด้วยครับ เพราะว่าผมใช้แบงก์กสิกรนะครับ ผูกกับแก๊ปไว้นะครับ พอตอนเย็นมาก็เบิกไม่ได้ครับ แล้วทำไงนะครับ ต้องเดือดร้อน ต้องใช้ตังแฟนไปก่อนนะครับผม ตังตัวเองวิ่งงานมาทั้งวันก็เบิกไม่ได้ครับ มันก็ไม่ได้เยอะครับ ไม่ถึงพันครับ แต่ไรเดอร์ก็เดือดร้อนนะครับ อย่างนี้ แก๊ปจะรับผิดชอบยังไงครับผม พอถึงตอนเช้ามาก็เข้าให้ปกติอย่างนั้นแหละครับ แค่นี้ก็จบอย่างนั้นแหละครับ แล้วในส่วนที่เขาเสียหายแล้วครับผม เขาไม่ได้ใช้ตังค์ครับตั้งแต่ช่วงเย็นถึงช่วงเช้านะครับ แล้วเขาจะทำยังไงล่ะครับ พอถึงเวลาคุณเข้าให้ก็จบไปอย่างนั้นแหละครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้เรื่องแล้วครับผม เอาเงินไรเดอร์ไปหมุนนะครับผมว่านะครับ รวมกันคนละห้าร้อยคนละพันนะครับ ยอดตั้งเยอะแล้วนะครับผม